ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเรียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะถ่ายละครเงื่อนก็ล่อไปแบบแปดเดือนแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่มีเวลารับพวกอีเวนต์อื่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องบวกกับการที่ต้องเข้ามหาลัยด้วยตามสอบนู่นนี่โอเน็ต แกด แพทเข้าสอบตรงนู่นนี่อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะก็เลยต้องใช้เวลาเต็มตัวนานช่วงนี้ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์เท่าไหร่
ที่ผ่านมามีงานอีเวนต์ทาบทามเข้ามาเยอะไหมคะ
ก็มีนะคะพี่เอก็ก็ให้เป็นงานอีเวนต์ด้วยตลอดแต่ว่าก็ต้องปฏิเสธทุกครั้งเพราะว่าแบบชนกับเสาร์อาทิตย์และเสาร์อาทิตย์เราต้องไปสอบอะไรพวกนี้เยอะมากเลยค่ะก็เลยปฏิเสธไปทุกครั้งเลย
กลัวคนจะมองว่าเราเลือกงานไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมองเราอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ว่าก็ก็ไม่อยากให้มองแบบนั้นค่ะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็มีเหตุผลของเราเนอะไม่ไม่ได้อยากจะเลิกงานหรอกงานเข้ามาสิคะเยอะๆสิดีเราจะได้มีตังค์เยอะๆไงคะ ก็ก็ดีกว่าค่ะแต่แบบว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องเวลาด้วยเรื่องเรื่องการสอบเข้ามหาลัยอะไรพวกนี้ด้วยก็มิวเป็นคนค่อนข้างที่จะซีเรียสกับเรื่องเรียนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เลยแบบอยากจะเอาเรื่องเรียนให้มันดีๆก่อน
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ตอนนี้เอ่อเพิ่งจบม .หก ค่ะกำลังขึ้นปีหนึ่งค่ะก็มหาลัยที่มองไว้ก็มีเอ่อมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะมศวแล้วก็เกษตรค่ะ
อืม
คณะอักษรค่ะไม่ก็มนุษยศาสตร์ค่ะ
อืมแปลว่าช่วงนี้ก็ต้องแบบตั้งใจอ่านหนังสือ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเขามีกระแสเมาส์มาว่าพี่เอกำลังดันน้องเดียน่าแทนเราอะไรอย่างเงี้ยว่าไงบ้าง
อ๋อ ก็ ก็มันจะเป็นอาจจะเป็นช่วงช่วงที่ละครพี่เดียน่ากำลัง on อยู่ด้วยสามีตีตาเพิ่งจบไปเนาะก็เล่นเป็นหมอก้อยน่ารักเชียวก็ก็จะเป็นช่วงที่อ่ามีคนแบบอยู่ในจอคนเห็นคนรู้จักคนคุ้นหน้ามากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็ก็อาจจะแบบเออช่วงนี้มีงานอีเวนต์ก็ก็แบบอีเวนต์ให้พี่เขาไปอะไรเงี้ยค่ะ
ก่อนหน้านี้น้องมิวได้เคยได้ยินข่าวนี้
ก็ไม่ก็ไม่เคยนะคะเพิ่งได้ยินจากพี่นะ
เราซีเรียสไหมคะแบบเด็กใหม่พี่เอแบบมาเรื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ไม่นะคะจริงๆเด็กเด็กในบ้านพี่ทุกคนแบบสนิทกันอยู่แล้วค่ะอย่างหนูก็สนิทกับพี่เดียน่าสนิทมากอะไรเงี้ยเจอกันก็กอดกันอะไรเงี้ยค่ะก็ก็รู้สึกว่าดีใจดีใจที่พี่เขาได้แบบได้มีแบบมีละครแล้วก็ได้ไปงานอีเวนต์อะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่ารู้สึกดีใจกับพี่เขามากกว่า
ค่ะก็อย่างที่สาวมิวเธอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้หายไปไหนเลยนะพี่เต้ยส่วนใหญ่เนี่ยติดเรียนแล้วก็มีถ่ายละครเรื่องคลิปนี้หัวใจมีเธอนี่แหละส่วนหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ค่อยเห็นออกงานอีเวนต์เป็นเพราะพี่เอไม่ป้อนงานให้หรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะน้องมิวของเราเนี่ยเลือกงานเขาบอกว่าพี่เอเนี่ยป้อนให้ตลอดแต่ว่าจะปฏิเสธค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยชนวันเสาร์วันอาทิตย์เพราะว่าน้องเนี่ยติดเรียนก็เลยไม่ได้มาออกงานแล้วก็ไม่ได้เป็นเอ่อไม่ได้เลือกงานหรือว่าอะไรทั้งสิ้นส่วนใหญ่ที่ปฏิเสธไปเนี่ยจะเป็นเพราะว่าติดเรียนจริงๆนั่นเองแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเพิ่งจบม
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
หก ค่ะกำลังขึ้นปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนั่นเองคณะอักษรศาสตร์หรือไม่ก็มนุษยศาสตร์
โอ้โห ปีหนึ่งเองอะครับ
ปีหนึ่งค่ะเพิ่ง
เด็กมากเออ
เด็กมากเพิ่งจบมหกหมาดๆเองพี่เต้ยส่วนดูเหมือนว่าพี่เอเนี่ยจะปั้นเดียน่าหรือหมอก้อยเนี่ยมากกว่าแล้วก็แบบเหมือนป้อนงานให้ตลอดเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่เดียเนี่ยพี่เดียน่าเนี่ยน่ารักหรือว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงกระแสละครสามีตีตราที่เพิ่งจบไปด้วยเนาะแล้วตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเด็กในบ้านพี่เอหรือว่าเด็กในสังกัดพี่เอเนี่ยทุกคนจะสนิทกันหมดถ้าใครมีผลงานหรือว่าประสบความสำเร็จในด้านการงานก็จะยินดีมากกว่าอะไรอย่างนี้
ครับ อืม อ๋อ ถูกต้องอ่ะรอติดตามกันน้องมิวรักนารานะฮะรับรองว่าไม่ต้องกลัว
ใช่แล้วค่ะ
ปีหนึ่งเอง
ปีหนึ่ง
ยังอยู่กันอีกยาวๆนะฮะเออ
ถูกค่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายค่ะกับภาพบรรยากาศเปิดตัวผู้เข้าประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one idol รุ่นที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระดับประเทศนั่นเองค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเป็นโครงการรณรงค์ป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหายาเสพติดในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่สำหรับโครงการนี้ค่ะจัดตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะพี่เต้ยคะ
ครับ
จนต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้คำขวัญเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดนั่นเองค่ะ
อืมครับ
และงานนี้ค่ะเราก็ได้สาวนุ้ยเกษรินเนี่ยมาร่วมงานนี้ด้วยต้องขออัปเดตอาการเจ็บหัวเข่าหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างมีทางรักษาหรือว่าผ่าตัดยังไงบ้างค่ะแล้วก็รวมไปถึงอาการหัวเข่าเสื่อมแบบนี้เนี่ยจะมีอุปสรรคในการรับงานหรือเปล่าแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยเห็นว่าจะมีภาพยนตร์ด้วยจริงไหมเดี๋ยวเราไปฟังตอบค่ะ
ครับ
ข้อเสื่อมอ่า
หัวเข่าก็เจ็บอยู่นะคะ อย่างตอนนี้ยืนก็รู้สึกว่ามันก็เพราะเราใส่ส้นสูงก็รู้สึกได้ว่าเจ็บ แต่มันเหมือนมันอยู่จนชินแล้วแบบรู้ว่าเจ็บรู้ว่าอะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้เจ็บจนแบบทรมานอะไรเงี้ยเหมือนเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน
อืม
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังกินยา แล้วก็ถ้าเต้นแล้วรู้สึกว่าเจ็บเราก็หยุดพักอะไรเงี้ย
อืม
คือทำอะไรแล้วเราต้องรู้รู้จักตัวเองแล้วที่สำคัญกลายเป็นว่าจากที่ปีที่แล้วนุ้ยต้องบินไปผ่า นุ้ยก็บินไปแล้วคุยกับคุณหมอคุณหมอก็ให้ผ่าจริงๆ แต่พอดีเราปรึกษาคุณพ่อคุณแม่แล้วพอเราไปทางไปทางแบบ ไปเข้าวัดอะไรเงี้ยมันมันมันเจอทางออกอื่นคือเรื่องของสมาธิ
อืม อืม
แล้วมันกลับกลายเป็นว่ามันดีขึ้นจริงๆ คือนอกจากหลังจากเข่าหรือส่วนที่เราเจ็บอยู่แล้วอ่ะ เหมือนกับกลับมาทำอย่างอื่นได้เหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันเหมือนเดิม วิธีคิดเราเปลี่ยนเราไม่ค่อยทรมานนะคะ แล้วมันก็อยู่กับอยู่อยู่ได้กับการเจ็บปวดแบบนี้ แต่ว่าอยู่โดยที่ไม่ทรมานเกินไป แล้วก็ไม่ฝืนตัวเองเกินไป
แสดงว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการผ่าใช่ไหมคะ
ยังไม่ผ่าค่ะ เพราะว่าอ่าอันนี้ก็เชื่อเชื่อเชื่อตามที่คุณแม่หรือว่าหลาย ๆ คน คือก็มีคนทักว่าถ้าผ่าคราวนี้อาจจะเดินไม่ได้ก็ได้ เพราะว่าอะไหล่เราหายไปแล้วชิ้นหนึ่งไม่มีหมอนรองเข่า ทุกวันนี้มันก็คือแบบได้แต่สร้างกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆขึ้นมาทดแทน แล้วก็ถ้าเจ็บปุ๊บไม่ฝืนค่ะ เจ็บก็คือบอกเลย อย่างเล่นบูธแต่ก่อน อะไรที่ฝืนแต่ถ้ามันควรทำมันต้องทำเราก็ทำแต่ตอนนี้จะไม่มีฝืน
อืม
ก็คือบอกเลยว่าไม่ได้จริง เพราะว่าร่างกายเราสำคัญกว่า
กับอาการป่วยนี้ป่วยมานานขนาดไหนแล้วครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ใช่ค่ะ ตั้งแต่ตอนไฉไลเพราะว่าไฉไลคือผ่ารอบแรก แล้วก็มันเหมือนมันยังไม่หายแล้วเราก็ฝืนเป็นคนฝืนแล้วขี้เกรงใจก็แบบไม่กล้าปฏิเสธเวลางานติดต่อมาอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ช่วงนั้นงกด้วยอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าตอนนี้มันก็คือรู้สึกว่าทำอะไรก็ได้ที่มีความสุข แล้วก็ต้องดูแลร่างกายเราให้ดีที่สุด
คุณหมอมีแนะนำหรือให้กินยาวิตามิน
อ่า
ควบคุมควบคุมยังไงบ้างไหมครับ
นุ้ยกินอาหารเสริมค่ะ ก็มีน้ำมันรำข้าว น้ำมันปลา แล้วก็มีเพื่อนนักแสดงหลายคนที่เขาก็รู้ปัญหา เขาก็คอยแนะนำคือช่วยกันอะเรื่องของมีเพื่อนที่เป็นนักกล้ามนะเขาไกลหรืออย่างหยวนหรืออะไรเงี้ยเขาก็ส่งยามาให้กินแล้วก็กิน เพราะเรารู้ว่าตัวไหนเรากินแล้วดี
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องออกกำลังกายตลอด แต่ว่าไม่หนักเกินไป
ยังต้องไปหาคุณหมอเป็นประจำไหมครับ
แต่ปีที่แล้วยังหาอยู่นะคะก็สามเดือนไปฉีดยาทีอะไรเงี้ยจากทุกเดือนแล้วก็สามเดือนแต่ตอนเนี้ย ปีนี้มายังไม่เคยไปฉีดยาค่ะอืมยังไม่เคยไปฉีดยาเลย
แล้วอย่างนี้อาการป่วยหัวเข่าเสื่อมนี้จะเป็นอุปสรรคกับการเล่นเล่นหนังอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
เป็นค่ะคือถ้าเป็นแต่ก่อนนุ้ยจะแบบเวลาทำอะไรไม่ได้แล้วร้องไห้เสียใจมันเหมือนเราเวลาเราแข่งกีฬาเราก็ชนะมาตลอดแต่อันนี้มันต้องยอมรับ
อืม
คืออันนี้มันไม่ได้จริงถ้าฝืนไปเผลอๆไม่หายแล้วมันจะเป็นมากกว่าเดิมอีกทำไม่ได้เจ็บมากกว่าเดิมอีกดังนั้นก็ทำเท่าที่เราได้
อืม
แล้วก็เวลาเรารับงานก็จะบอกเขาเลยว่าหนูมีปัญหาเรื่องหัวเข่านะทำได้แค่นี้แค่นี้ค่ะ
เห็นว่าเร็วๆนี้ก็กำลังมีหนังด้วยอ่า
ค่ะก็มีภาพยนตร์เรื่องเร็วทะลุเร็วค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็โหดเหมือนกันเป็นหนังบู๊ของพี่พนาของพี่พนาโหดอยู่แล้วแต่นุ้ยจะเตะน้อยแทบจะไม่เตะเลยโดนทุ่มแทน โดนทุ่มโดนจับเหวี่ยงเป็นแบบมวยมวยอย่างอื่นนะคะมวยทุ่มทับแบบว่าเหมือนกับประชิดตัวซึ่งเราไม่ต้องใช้ขาเยอะเราใช้หลังเยอะอยู่
อันนี้ถ่ายทำเสร็จยังครับ
ถ่ายทำเสร็จแล้วค่ะกำลังอยู่ในช่วงตัดต่อค่ะแล้วก็มีละคร
อืม อืม
ละครตอนนี้ส่วนมากก็จะเป็นแนวเซ็กซี่แล้วดังนั้นก็เลยได้เว้นว่างจากการ ใช้ร่างกายแต่เต้นแต่เต้นนุ้ยมีทีมของนุ้ยซึ่งเราสามารถจะกระจายทีมกันได้อยู่แล้วก็เลยไม่มีปัญหา
อืม อืม กับหนังนี้เล่นคู่ประกบคู่ใครครับหนุ่ย
อ่าภาพยนตร์ประกบคู่พี่เดี่ยวค่ะพี่เดี่ยวจริงๆมีดารานักแสดงหลายคนแบบ
อืม
เป็น top top ของคิวบูเลยอย่างอาดามหรือว่าหม่อมหลวงสุริวัลอะไรเงี้ยคือตั้งแต่รุ่นแบบดึกดำบรรพ์อ่ะเขาเราเรียกว่าเป็นครูรุ่นครูอาจารย์ดีกว่าหรือพี่บรรณาด้วยจนกระทั่งถึงคนรุ่นใหม่
อืม
ค่ะ
บทบาท character นี้พลิกมีแบบพลิกแพลงอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
เป็นโรคจิตนิดนึงอะค่ะเป็นโรคจิตก็ถือว่าพลิกแพลงสำหรับนุ้ยว่าแต่ก่อนเล่นเป็นคนดีตลอด
อืม
ปราบผู้ร้ายตลอดแต่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าไปทางโรคจิตแล้วอะหน้าเราร้ายอยู่แล้วด้วยนี่ก็ยอมรับบทตรงนั้น
ปีนี้จะมีงานหนังให้แฟนๆได้เห็นสักกี่เรื่องเนี่ยครับ
ตอนนี้ก็มีเร็วทะลุเร็วที่น่าจะได้เห็นปีนี้แน่นอนค่ะแล้วก็มีมีภาพยนตร์เทิดพระเกียรตินะคะกำลังจะเริ่มถ่ายทำก็น่าจะเขาบอกว่าสิบสองสิงหาแต่ไม่รู้ว่าจะเลื่อนหรือเปล่านะคะแล้วก็มีละครช่องแปดแม้เลือกเกิดได้ก็น่าจะออนปีนี้แต่ไม่รู้ว่าปลายปีหรือเปล่า
อ่า อืม อืมเรียกว่าแม้ว่าจะป่วยแต่ก็มีงานให้ชมตลอด
อืม มีมีมีงานเรื่อยๆค่ะจริงๆก็เหมือนคนรับจ้างทั่วไปใครจ้างอะไรมาสะดวกอยากไปก็ไป
อ่ะโอเคครับ
อืม ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่สาวนุ้ยเธอบอกไอ้อาการเจ็บหัวเข่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ยังเจ็บอยู่เลยนะพี่เต้ยแล้วก็เป็นมาตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะ
โอ้โหก็เกือบสิบปีนะ
ตั้งแต่ ใช่ตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องไฉไลเนี่ยคือผ่าตัดไปแล้วรอบนึงแต่ว่ามันยังก็ไม่หายมันก็ยังรู้สึกเจ็บจนถึงทุกวันนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือยังไม่ผ่าดีกว่าเพราะว่าคุณแม่ของของพี่นุ้ยเนี่ยไปศึกษาดูแล้วคือแบบถ้าผ่าตอนนี้ปุ๊บเดินไม่ได้เลยนะ
อืม อืม คือเขาบอกจริงๆแล้วการผ่าตัดเนี่ย ถ้ามันทำได้ชัวร์ผลน่ะคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใครๆก็อยากผ่า
อืม
แต่ว่าผ่าแล้วคุณหมอก็ไม่รับรองว่า
ใช่ ถูกต้อง
มันจะกลับมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ไงเพราะว่าคุณแม่เขาไปศึกษามาแล้วคือผ่าตอนนี้แบบมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเดินไม่ได้เนี่ยสูงมากๆก็เลยยังไม่ผ่านั่นเองค่ะ
ใช่ ครับ อืม
ส่วนเรื่องเล่นหนังเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เป็นอุปสรรคนั่นแหละคือมันจะแบบเตะต่อยไม่ได้จะบู๊อะไรไม่ไม่ค่อยถนัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพราะว่าพี่นุ้ยค่อนข้างบูมาก แล้วก็ชอบเต้น แล้วเวลาเข่าอย่างที่รู้กันอยู่แล้วเข่ามันเป็นอะไรที่มันเคลื่อนไหวอืม
อืม ใช่มันมันอยู่ตรงช่วงเนี้ย ถูกต้องค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องภาพยนตร์เนี่ยเขาบอกเร็วๆนี้ก็จะมีเรื่องภาพยนตร์เรื่อง เร็วทะลุเร็วเป็นหนังของพี่พันนานั่นเอง แต่ว่าจะแบบไม่ได้ค่อยเห็นพี่นุ้ยเนี่ยบูมากเท่าไหร่พี่เตอร์อย่างที่บอกเจ็บเข่า
ครับ อ๋ออ่ะไม่เป็นไรเอาสวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่ก็พอนะฮะหนุ่มๆนั่นเราชอบอยู่แล้วนะครับอ่ะรอติดตามแล้วกันเร็วทะลุเร็ว
เอ อ ใช่แล้วค่ะ เร็วทะลุเร็ว
เออนะหนังของพี่พนาฤทธิไกรใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงครับก่อนจากกันไปครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยครับ
ค่ะต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ บี วัน แล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ซินวีด้วยค่ะสามารถหาซื้อกันได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ครับ ติดชมรายการกันได้นะคะก็เป็นที่อยู่ด้านล่างครับเป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
แล้วก็สำหรับช่องทางที่สองนะคะสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ